เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้างสมองกล เรียกกันว่าสมองเกียร์ออโต้ นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ของ โตโยต้า อันติส ปี 2014 รุ่น K313 นะครับ เดี๋ยวเรา จะมารื้อออกล้างทำความสะอาด แล้วจะ มาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวนี้เฟรมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กู ทำงานดีๆง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้ฝนนี่ เปิดออกมานะครับ เปิดออกมาจะมีสปริงอยู่ตรงนี้ หนึ่งตัว นะครับ พร้อมกับตัว ลูกสูบอย่างนี้ นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งลูก นะครับ ตัวนี้ลูกปืนหนึ่งลูก แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งลูก นะครับ เดี๋ยวถอดตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็จะมี ลูกปืนอยู่ รูนี้นะครับหนึ่งลูกนะครับ ก็คือตัวอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะมาอยู่ ในรูนี้ นะครับ ปิดเอาไว้ แล้วก็ไอ้รูนี้ก็จะเป็นลูกปืนเหมือนกันแต่จะอยู่ด้านนี้ นะครับ โอเค เป็นรูกัน เปิดออกมา ชิ้นที่สอง อันนี้ก็ อยู่ตรงนี้ นะครับ มีตัวนี้หนึ่งตัวสองตัวสองตัวนี้เหมือนกัน สองตัวนี้เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ไม่เหมือนตัวนี้จะสั้นกว่า ใส่ก็ใส่กันไม่ได้นะครับเอาใส่ได้อยู่ ตัวนี้จะสั้นกว่า แต่ตัวนี้ก็จะไม่เหมือนกัน อย่างนี้นะครับมีสปริงเหมือนกัน โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว นะครับ
ครับต่อจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวผมจะ
ล้างทำความสะอาดก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมแล้วครับ คลิปต่อไปนะครับอ้วนจังเถอะจะพา FC นะครับ ไปทดสอบโซลินอยด์ของ สมองกลหัวฉีดของตัว โตโยต้าแอนติสตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ ดูจนเสร็จเลยนะครับ คลิปนี้ก็ยุติไปเพียงแค่นี้นะครับปูนปูน